สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่กันบน ดาดฟ้ากันเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่เราปลูกต้นกล้าเมลอนนะครับ ลงถุงปลูกนะครับ ตอนนี้ได้ผ่านมาประมาณสัก ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ จะพามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ วันแล้ว ต้นเมลอนของเรานะครับ ไปถึงไหนแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับต้นเมลอนของเรานะครับ ดูการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ ขึ้นไปท่วมหัวแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ กว่าวันนะครับ นี่ครับ ที่คลิปที่แล้วนะครับ ที่เรา พามาดูการเด็ดแขนงแล้วก็นี่ครับแขนงของเรา ตอนนี้ออกมายาวแล้วครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ กระปุกเล็กๆ กระเป๋าเล็กๆนะครับตัวนี้ อาจจะลมหน่อยนะครับ มีกระเป๋าเล็กๆก็คือตรงนี้ก็จะเป็นการ ไว้ลูกนะครับ ไว้ลูกของเขานะครับ เราก็จะไว้ประมาณ สี่ถึงห้า แขนงนะครับ เพื่อ เรามาเลือก หลังจากที่เราผสมเกสร กันแล้วนะครับ เราก็จะมาเลือกนะ ว่า ลูกไหนจะสำหรับไว้ลูกของเรานะครับ นี่ครับต้นนี้นี่นะครับ อาจจะเห็น ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ดอกเมลอนนะครับ ดอกเมลอนของเราเราเรียกว่าดอกตัวเมียนะครับ อันนี้เราก็จะหาดอกตัวผู้มานะครับ ตัวนี้ ตัวผู้ เสร็จมาเรียบร้อยนะครับ ระยะเวลาผสมเกสรของเขานะครับ ก็จะอยู่ที่ หกโมงเช้านะครับ ไม่เกินห้าโมงเช้านะครับ เป็นเวลาที่ เหมาะสำหรับการผสมลูกเมลอนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้เกสรนะครับ ตัวผู้นะครับ เด็ดกลีบดอกออกแล้วนะครับ แล้วก็มา แตะๆนะครับ ให้รอบๆนะครับ ของ เกสร ตัวเมียนะครับ ของดอกเมลอน แค่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็เริ่มเริ่มนะครับ เริ่มพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เริ่มนับหนึ่งนะครับ หลังจากที่หลัง จาก ที่ผสมเกสรนะครับ ประมาณสักสิบ สี่สิบกว่าวันนะครับเนี่ยลูกเมลอนของเราก็จะ พร้อมเก็บผลผลิตได้นะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ รวดเร็วมากนะครับ หลังจากที่ปลูกได้ ยังไม่กี่วันนะครับ ตอนนี้ลูกเมลอนออกมาให้เราได้ผสมเกสรแล้วครับ ก็หลังจากนี้ไป นับไปอีกสี่สิบกว่าวันก็ เมลอนของเราก็พร้อมที่จะ ตัดนะครับ เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะมาอพอหลังจากที่เขาผสมเกสรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดี๋ยวมาคัดลูกนะครับ มาคัดลูกกันอีกทีว่าลูกไหนที่เราจะตัดทิ้งนะครับ ลูกไหนที่จะ เก็บ ไว้นะครับ ให้เป็นผลต่อไปนะครับ คลิปนี้นะครับขออนุญาตจบ คลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมา เจอกันอีกทีนะครับผมบ๊ายบายนะครับ